ในยุคที่แป้งเข้ามาเป็นนายกสมาคมเนี่ย ครั้งแรกปีที่แล้วก็จัดที่สงขลาซึ่งก็สร้างกระแส คนมาดูเต็มสนาม แล้วก็แถมยังได้ เป็นแชมป์ครั้งแรกนอกกรุงเทพด้วย ส่วนครั้งที่ 51 นี้ก็กาญจนบุรีนะคะได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพการแข่งขันคิงส์คัพครั้งนี้ ก็เชื่อว่าด้วยความตั้งใจจริงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ท่านนายกอบจ.นะคะแล้วก็พี่น้องชาวกาญจนบุรีทั้งหมด ซึ่งแป้งคิดว่า มีพลังอันยิ่งใหญ่มาก ก็สามารถเนรมิตสนามกลีบบัวจาก 7,000 ที่นั่งกลายเป็น 14,000 ที่นั่ง ก็แป้งเชื่อว่ามาช่วยกันทำให้สนามแห่งนี้นะคะ เป็นสนามของทีมประเทศไทย เมื่อกี้ก็เห็นผลการจับฉลากออกมาแล้วนะคะ วันที่ 4 ก็ไทยจะพบกับทีมชาติไทย พบกับทีมชาติฟิจินะคะ แล้วก็ทีมชาติอิรัก พบกับทีมชาติฮ่องกงนะคะ ก็อยากจะแป้งโฆษณาแทน ท่านผู้ว่านะคะว่าบัตรราคา 200 บาทและ 300 บาทนะคะ ก็อยากให้พี่น้องนะคะมาดูกันให้เต็มสนามนะคะ แล้วก็แป้งเชื่อว่าท่านผู้ว่าเองและท่านนายกอบจ.เองก็มองว่าถ้าตั๋วขายเต็ม ก็จะตั้งจอให้พี่น้องได้เข้ามาชมบรรยากาศจริง ๆ นอกจากนั้นนะคะ ปีนี้เป็นครั้งแรกนะคะในประวัติศาสตร์นะคะ ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนะคะ ได้จัดให้แชมป์นะคะมีเงินรางวัล 2 ล้านบาท แล้วก็รองแชมป์มีเงินรางวัล 1 ล้านบาท แล้วก็แน่นอนนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามหลักฟีฟ่าหลักสากล เราจัดให้มีVAR ในรอบการตัดสินทั้ง 2 ทั้ง 4 แมตช์ด้วยกันนะคะ